สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม ไอ้แล้ววันเอาเครื่องดื่ม เครื่องดื่มพร้อมน้ำ
บ่รู้ว่ามี50ข้าวหน้ามันจะได้รู้ว่า
มา อ่ะถือมาสั่นมา
คน
พี่มาพี่มาพี่ เอ็ด เอ็ดดี้ ไปล่ะ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้เสียงข่อยยังบ่มี
ก็เบิ่งเป็น
เอ็ด
เป็น FC น้องหญิงแม่ติ๋ม
เพื่อนให้ยักบาทเนี่ย ครับผม
แล้วก็ ไอ้คุณครูหมอนอิงเนี่ย
ครับ
อันนี้
กำลังแรงใจ เอ้ย เพื่อนจนว่ามีเสียงแล้ว
ซื้อเอ็มร้อยมาฝากคนตั้งเวทีครับ ครับ
FC น้องอุ๋งอิง เอามาฝากน้ำกับเครื่องดื่ม
ครับซื้อมาฝากเพราะรู้ว่ามี50คน
ได้ซ้ำได้ก็ดีเบิร์ดเดี๋ยวอาจกินแบ่งกันกินคนละเครื่องนี่มี
เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อแลงผมเลิกงานผมจะเข้ามาใหม่
20 กว่าขวด ครับ
เบิ่งทุกคลิปแหละ
เอาอัน มันเป็นตะลุดนั่นบ่ล่ะมัน
ที่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ไอ้ ที่เล่นอยู่ไอ้นั่นที่ว่าสังกะสีแตกนะเบิ่งเจ๊นอนเบิ่งอยู่บ้านนั่น
ครับ เต้
ครับ สังกะสีไอ้ที่ว่า อยู่ชลบุรีน่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเชือกไปมัดอะไรเนี่ย
ค่าน้ำเด้อ
ฮะ
ค่าน้ำ
<laughs> เดี๋ยวผมจะรถบัสมาจอดแนวนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเผื่อมันมีฝนมีลมพายุ จะได้เป็นแนวทางกั้น สาม ตัวไหนมันลงไปได้บ่ลูกคือบ่เรียนต่อกันมาพี่เลย บอกคันหนึ่งจอดทันละ บอก เอาเรียนเข้ามาพี่เลย บอกไอ้หนุ่ยมาเลยบอกไอ้หนุ่ยมาเลยก็ได้
โอเคทุกท่านผมกลับก่อนเด้อ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้รวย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 ยิ่งยิ่งเด้อ
ครับ
ขอบคุณครับ บรรยากาศพี่น้องครับบรรยากาศ
เดี๋ยวมื้อแลงผมมาใหม่
ครับ
มาตะเวนแน่เดี๋ยวการของบ่ได้
มาแต่เว้นตัวมาคำว่าได้ดิ ตำรวจจัดล่าเขาขี่กับพังกันพี่น้องครับ เดี๋ยวเพื่อนเอาน้ำออกแล้วกัน อะ อะไร ฝากมาให้เหรอ
อันนี้ทีมรถตู้ อันนี้ของพยุทธ
ทีมรถตู้
ราดหน้าปุยะเมืองโคราช
โอ้คือเป็นแต่เสียอันนี้ของประยุทธ์แม่นเบิดเลยตี
แซ่บแซ่บนี่ของพยุทธ อันนี้ของรถตู้
จ้า
เขาเขียนชื่ออยู่ดอก
อุ๋งอิงสันดอก
รถตู้อุ้งอิง
<laughs> กระเสียแป้งไก่ตัวแม่มันสิกินหมดดิ
ของฉันถุงนึงฉันกระจายแล้วผู้ได้กินแน่ผู้บ่ได้กิน้แน่
โอ มันเป็นถุงมันปะถุงแยกกันออกใช่ไหม
มันจะมีเส้นกับน้ำ
จ้าโอ้มันอยู่ในชุดของมัน
เครื่องปรุงอยู่ข้างล่างค่ะ
ร้านไหนนะ
ปิยะเมืองโคราช
คนละฝากไว้เนาะ
ค่ะ
อันนี้สิฝากไว้นี่ถึงให้ผมไปหมด
เอาไปไว้แล้วโนด
บัดนี้ลูกสาวเขาสิมายังไงที่พ่อบูดก่อนติ
ฉันถึงว่าถ้าสั่นกับผู้เพิ่นใส่แรงงานกินน้ำมันอีหลีฉันว่าอีหลีเนาะ
เนาะ คันสั้นก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเจ้าของคุณปิยะนี่แหละว่าสิมาฝากลูกสาว
อยากเนาะ ขออนุญาตอีหลาพร้อม กลัวสิเขามา
ขออนุญาตอีหลาพร้อม
เขาอย่างของมันเสียเนาะ
ญาติมันของมันเสียเอา เสียอนุญาตให้อัน ญาติบ่ละเพิ่นสิบ่ว่าเฮาติละแม่น้อย
นี่ล่ะอีจังนี่ล่ะมันยากตรงนี้ล่ะ
เนาะ คันสั้นข่อยสิเอาแต่อัน
ก็เพิ่นอยากให้ได้กินเนาะ เนี่ย
นี่เด้เพิ่นว่าพอยุทธและทีมงานก็ยังนั่นอยู่เด้แต่ว่าของอีหลานี่แหละ
เออ
เอาเนี่ยแม่น้อยฝากไว้นี่ล่ะซั่นน่ะ
โอ้เสียดายของทั้งแห้งแดงฮอด
แดดก็ห้างฮ้อนนังเอาอยู่ อดแล้ว จ้า เอ้ย มองตั้งห้านตั้งเวทีโอ้ยบักคือฮ้อนแห้งแต่เอามือเหนียว แดดที่พ่ออีแม่เลย มันฮ้อนมันฮ้อนผู้ข้าขออนุญาตสายกล้องไป ทั่วทีบทั่วแดนเด้อ เอ้ยจะกินราดหน้าบ่นี่กันบ่กินไปเสียให้ลูกให้หลานไปหมดเลย มาเบิ่งลงข้างล่างไปฮ้อนแล้วผมจะกับอยู่ นั่นอยู่หั่นน่ะไอ้เดียมันอยู่หั่น นั่นถุง ไปเบิ่งถุงแล้วกินลูกไปเบิ่งถุงราดหน้ามันที่เหลือก็เอาไปให้ทีมงาน ฮ้อนแห้ง มันมีเส้นมีผักอยู่ข้างล่างว่าซั่น เอาไปทีมงานสู่ทีมงานกิน ฮ้อนก็ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย เขาเจ้าว่าเปิดเดี๋ยวเขาไปขอนอนน้ำมาจิ ห่างพี่น้องเขาเอาเป็นว่าเขานอนแอร์บ่ได้เขานอนข้างแอร์ดิ มึนๆนี่พี่น้อง ยิ่งหลังไปเบิ้งนู่นเสียเอาไว้บ่ได้เอาไว้ทีมงานเอาไปกินไปแบ่งกันกินราดหน้า ฮ้อนแห้งพี่น้องผมถือกล้องแบบนี้ครับ มังเกงรากหน้า มันมีเส้น มีเครื่องปรุงด้วยใช่ไหม มันมีเส้นมีเครื่องปรุงติลูก อากาศร้อนแห้ง มีเส้นมีเครื่องปรุงทุกอัน ขอบคุณทีมงานผู้จัดนะครับแล้วตอนเย็นเจอกัน เดินกับกวางดีได้เลยพี่น้องเนาะ กวางดีอยู่ งานนอกกำลังสิ เตรียมต้นเตรียมโตเอาสิ่งเอาของลงครับ ยึดติดถนนใหญ่ครับเส้นที่มาจากโชคชัยครับของมาเมืองโคราช เลยจากวัดหนองพวงหน่อยเข้ามาครับ ชีรานี่ล่ะ ใครแน่ไปล่ะ เออ ขาพี่กูขึ้นมานอนไหอยู่ ขอบคุณคุณปิยะนะครับปิยะ แบ่งให้ทีมงานคอนไว้ไปกินแล้วครับ การใส่แต่กินประมาณน้อยจงเนาะ จงคนก็เสียกับมีสนเอาหมดแล้วคุณแม่สวัสดีค่ะ ได้อะไรมา
ข่าวก็การใช้เด้อ
การใช้อยู่ไหนไม่รู้
โทรหาแล้วว่าไปนอนรีสอร์ท
เหรอ
ที่วางตรงนี้ได้ไหม
ได้มีอะไรมั่งล่ะแม่
ทุกลูกกะการใช้
เยอะไหม
ยังอยู่
เยอะอยู่
อันนี้ของโบเอา
โอ้ นี่ของลูกโบ้
อันนี้
ของลูก
ของชาย
จ้า ชุดนี้ใช่ไหมแม่ผมก็ถือกล้องอยู่
จะมาวาง
แม่โทรหายายไรไหมล่ะ เดี๋ยวผมโทรหาเดี๋ยวผมโทรหาให้
ไปนอนอยู่รีสอร์ท
จ้า เออเอาลงไว้เลยแม่ลงไว้เลย หลายสิ่งหลายอย่างคุณแม่กลุ่มแม่บ้านทหารนี่แม่เกษียณแล้ว แต่ว่าก็มาให้กำลังใจลูกหลานอยู่เช่นเดิม
ว่าเผื่อกันหมดแต่บ้านว่า
จ้า
พวกรถในติ่ง
ก็ดูมันเป็นอะไรนะแม่ เป็นแกง
เป็นแกงลาบก้อย
จ้า
ต้มแซ่บข้าวเหนียวหมู
โอ้ ครับครับเดี๋ยวโทรหาปลุกลูกมาดูเลย
ปุ๊กลุกก็ไปนอนก็ปันปันนะ
โอ้ย
อันนี้
แล้วมัน
ถึงนี่เด้อ
จะบ่บูดที่แม่นี่เฮา กลัวเขาสิมาเนี่ย
ตักแล้วนี่ของพ่อเด้อ
เอาเป็นว่าแม่นั่นมาถึงแล้วเอาอาหารฝากเรียบร้อยแล้วนะแม่เนาะ จ้าอันนี้ของใครนะแม่เนี่ย
เหนียวเด้อ
อันนี้
อันนี้ของบู้ จ้า
นี่ปุ๊กลุกนั่นปุ๊กลุก
จ้า เอา
การใช้ก็หมู
รับไปแล้วเด้อนี่แต่ว่าส่วนมันจะไปไหนกะให้มันนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่คุณแม่แล้ว
ขอบคุณแม่
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ของฝากจากคุณแม่นะครับคุณแม่บ้านทหารโคราชนะคลิปนี้ไว้สนิทสักวันก็พอกันไม่คลิปไหนคลิปนี้ซ้ำบายดีพี่น้อง